หวานอาหารอร่อยนะจ๊ะ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เรามา
<laughs> สวัสดีทีมงานครับวันนี้
นี่ครับ
สวัสดีครับ
คือกล้องแล้วหยอดในเขาอ่ะได้
ตำรวจแต่งมาเยี่ยม
จะจะ
ครับ
ในอัน
จะจะจะได้เข้าจะได้เข้าหนัง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับ
จะได้เข้าหนังแน่นอนครับ
ทุกโรงภาพยนตร์
ครับใช่ ทีมงานสร้างหนัง
โปรโมทก่อนโปรโมทก่อนเลยเขา
สร้างหนังภาพยนตร์บอกหน่อยครับว่าสร้างหนังอะไรกำลังจะสร้างอะไรครับตอนนี้หนังอะไร
อ๋อ ผมก็สร้างหนังครับเป็นหนังที่ คัดพิเศษเป็นควายตัวผู้เท่านั้น
อ๋อ อ๋อ
ที่จะเอามาทำ
เฮ้ยนั่นหนังเค็มหรือเปล่าเพื่อนคนละหนังคนละหนังหนัง
โอ้ย ภาพ
เออ
เขาที่ละ
หนังตำรวจแต่งครับผมกำเนิดผู้พิทักษ์สันติหลุดฉายเดือนเดือนหน้าครับยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับอ๋อ
ทุกโรงทานครับ
แล้วที่
ไม่ใช่โรงภาพยนตร์
แล้วที่นี้เจ้าจะเจอจะเจอทีมงานนี้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ในอยู่ในหนังใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นทีมงานผู้สร้างหนัง
อ๋อ
แม่นครับก็เอาเอาเนี่ยมาฝากครับมือนี้
นักนัก ครับอ๋อนักแสดงนะครับนักแสดงคือแม่นคือกันบ่นี่นี่หนีบ่
ผมนี่แหละครับนักแสดง
มีทั้งนักแสดงครับเบื้องหลังครับ
อ๋อนักแสดงอ๋อ อ๋อครับ
กำลังมาหาพระเอกภาคสองครับ
อ๋อครับครับครับผมโอ
แม่นครับ
้
อืม
ขี่รถเก๋งรถอะไรมายาวเหยียด <laughs> อันนี้จอดเรียงกันเลย
โอ้ย
ครับ
คอยดีใจแห้งคอย
ครับผม
คนลุกเลยอีปู่เอ้ย
ครับอันนี้รู้จักรู้จัก
มาเห็นมาเห็นคนตัวจริงนะ
รู้จักเออรู้จักช่องผมนะครับ
โอ้ยสุดครับ
<laughs> ก็ มาเยี่ยมมายามวันนี้ก็ต้อนรับดี
จังหวะนี่ต้อง ที่สุดแล้วนายอัดต้องที่สุดแล้ว
นะครับต้อนรับพี่เขานะครับเดี๋ยวเอาน้ำเอาท่ามา
เอออันซื้อกับข้าวเลี้ยงนะนี่ใช่ไหม
ตั้งครับ
เออใช่
อ่า
ครับเออวันนี้มีกับข้าวกันก็ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับวันนี้
มีมีอะไรบ้างในอันบอกหน่อยแนะนำ
ขาดตกบกพร่องอะไรบอกผมนะพี่ถ้วยชามไม่พอบอกผมนะ
ครับ
เดี๋ยวผมไม่ให้อีก
ผมรู้สึกว่าเหมือนจะขาด
อ๋อ
เออเออ
ตำป่าหรือเปล่า
เออบ่โอ้ตามป่าบ่มีเห
ส้มต
อ๋อ
รอ
ำเออ
น่าจะเป็นคนละร้านร้านนี้ไม่ได้
โอ้ย
โอ้
ตำ
ไปตำป่าป่ะ
ปิ้งตับปิ้งตับไปไหมพาเรานั่งกินนะแม่
ใส่ใส่ ใส่เด็กน้อยไปซื้อให้
ปิ้งตับไก่
ไอ้แม่ดร
เออ
พาเรานั่งกินนะ
มามานั่งครับนั่งนั่ง
นั่ง
เข้าท่า
นั่งนั่ง
นั่งนั่งเดี๋ยวท่าน
เข้าท่าอ่านะครับ
ด็อกเตอร์มักอะไรตีนไก่นี่
เอาบอร์ดก่อน
แม่นปิ้งตับมันนี่คอยโอ้ยคอยก็กินยอดแล้วเนาะสำ
ครับผม
ครับ
นี้
ครับผมอืมครับครับเอา
กินได้แต่ปลากู
เก้าขึ้นแต่ว่าอัน
เชิญเชิญครับพี่เชิญ
ตอนแรกอะมีมีแผนครับ
ครับ
ว่าสิเฮ็ดอันเรียนเชิญเด้อครับอันนายอันผมอยู่โรงภาพยนตร์นั่นแหละแต่ว่าผมเสียโรงทานไว้หน้าโรงหนัง
ครับ ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นเป็นแผนใหม่ผม
ครับผม
สิจะได้มีคนไปหลายๆแม่นบ่แม่นบ่ไอ้
ครับครับ
อ่าผมขออันคำคมอัน
อ่า
อ่าเกี่ยวกับหนังผมเนี่ยนะเอาเซลฟี่ไอ้สองคนเอา
คำคมเกี่ยวกับหนังวะดิ
อ่าอ่าอ่า
วอล์กวอล์ก
คำคมเกี่ยวกับหนังตำรวจแต่งครับ
อ๋อ คำคมเกี่ยวหนังตำรวจแต่งวะดิ
อ่ากำเนิดผู้พิทักษ์สันติหลุดครับ ชื่อหนังเต็มผมอ่าเกี่ยวกับตำรวจครับ
อ๋อ ครับ อืมครับ อ่า รักดูหนัง ต้องตำรวจแต่ รักดู ภาพยนตร์ต้อง หนังตำรวจแต่งครับ
คนลุกครับอีปู่เอ้ย
เป็นไรที่คอมเมนต์งานแต่งตำรวจครับมึงไปหลบเดี๋ยวนี้
ครับ
คนลุกครับอีปู่เอ้ย คนลุก
ครับ
คนแขน stand up เลย
ครับ
ส้มแล้วส้มแล้วนั่งข้ามภูเขามาสองลูกอ่ะส้มแล้ว
เออ
ไปก่อนได้ไป
โรงพยาบาลยังมีเอกชนโรงเรียนยังมีเอกชนลบออกให้เบิดเลยเอาเอาไปกี่คืน
อ่า
เดี๋ยวเจอโรงทานเอกชน
เออครับผม
โรงทานต้องเอกชนน่ะ
ครับผมเออ
นี่กาจะ
เอา
เอามาไหมครับมากินข้าว
เอาไหมครับ
ครับเอาเอานั่งกินไหมครับกินน้ำกันไหมครับ
เอาอย่านั่งนั่งนั่งมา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 
ผมผม ต้องกินกินนะผมเดี๋ยวผมกับประกาศนั่งผู้เดียวแล้วตอน
มาไอ้มานั่งนั่ง
มามามา
ครับผมเออครับครับครับเออครับผม
มาพี่มาพี่ไอ้มา
เออ
ถ่ายไปกินไปมันก็สิได้พูดคุยกันไปแบบมีความสุข
เฮ้ยไปเอาเสือก
ครับผมครับ
เออคนนั่งนอก
โอ้
คนนั่งนอก
อืม
โอ้ปิ้งตับ
อาตาตำหุงไอ้ไว้
อืม
กินข้าว
สักครู่สักครู่
เอาไหมฮะ
มาแล้ว
คนละบ่ออยู่
มึงไปนั่งข้างดารา
เอา
อืม
ได้ไหม
ครับผมเดี๋ยวว่าอย่างครับ อืม
อื
ไอเอาวันคอมในใส่ตัดคลิปแบบนี้เป็นไทย
ม
อัน
ตัดคลิปให้ครับ
อ๋อผมไปตัดเอาเองนะครับตัดมีคอมโน้ตบุ๊กนะครับ
โอ้ย
ตัดเอา
ตัดเองพร้อม
เงินครับตัดเองครับผม
ตัดในแมทบุ๊ก
ครับอืม
อันอีเตอร์
อืม
อี อีเตอร์
เรามาส่วนที่เสียงเขาคลิปแล้วดิ
มาบอก
เราบตัดออกแจ้งอย่างนี้เดียว อีนี่ยังก่อนนะ
อีเตอร์ เป็นครับตำหงแซ่บ
อุ้ย คนลูกขักอีผูเอ้ยเห็นสดๆมือนี่ละตำมะฮุงตำปลาเนี่ย
อื มเจ้ากินอะไรคอยกินอันนั้น
แต่ว่าเป็นตัวจริงอันนี้ ตัวจริง เนี่ย เอาด้วยนะ
วับก็ให้
คำก็ยังเหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะว่าผมจะยังได้
อืม
ปิ้งปลาดุก มีแต่ของปวดด็อกเตอร์ เอาไอ้ไอ้ดึงเลยไอ้ดึงดึง
อุ้ย เขาไม่แห่กัน
ยกยกเข่ายกเข่ามาให้แล้ว
ซัดจะซัดไปแดงเลยตรง
เปิดครับ
กินเหรอ เอาหันหน้ามาครับรูปนึงครับ สามสองหนึ่ง action
ครับผม
เย้ ครับ
อ่านเอาเข้าเนี่ยเป็นสางได้ปะกี่เข้าอ่ะ
อืม
ครับผม
มาไหมมาไหม โอ้เจ็บปีแข้ง
ทรงยากนะ
โอ้ย
เรื่องกินเขาเรื่องขายนะ โกโปรใครดอก
กล้องนะ
ของแท้
เออ ดูนะเขาเขาเหนียว ความชำนาญของแกครับ
ให้ผมถือให้ปะ
เฮ้ยเราชำนาญเลย
นะครับ
ให้ผมถือให้ปะล่ะ
ได้
มา
เอาถูกแล้ว ขวาตำป่าซ้ายซ้ายถือกล้องถูกแล้วโรแกนแก
เอาใส่เลยไอ้แล้วค่อยตามเอง
ครับนี่นะครับเน่งกันเน่งลง
โอ้โอเคครับผมโอ้ยผมไม่รู้ดินี่เขาบอกนี่ very good man
ครับผม
ปลาดุกหายไปไหนตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาออกมาไหมปลาดุกอ่ะ
ผมแม่นไว้นะ
ปลาดุกคือผมมีแง่งวะ
อะไรหำแปดหรือเปล่าหำแปดหรือเปล่า
โอ้โห
เสียดายนะว่ามีตำปลา
เสียดายอยู่แล้วก็ว่าเสียดายอยู่
แล้วเราเราเลยมากินตำปลาหรอ
อืม
เขาซื้อมาให้
แต่เขาซื้อมาให้กินเนาะ แล้วบริหมักนี่จริงๆแล้วนะ
แล้วกินตำไทยกันปะกินตำยัง
ใส่
ตำตำหุ้งครับนี่เหรอ แล้วกินน้ำอยากก็กินด้วยปะ
เอาเฮียไม่ขยับไปใกล้
เดี๋ยวทีมงานตำรวจแต่งมาหานายอันนี่เนี่ย
อ๋อยานไปดูเราสาบบ่ครับ
แล้วแล้วกินนี่อยู่ในศาสตร์ดิแต่ว่าคนอยู่ข้างนอกเอาได้การขนาดเลยเท่เหลือเกินระเบิดระเบ้อ ให้ได้มีเสียงภาคข่อยพร้อมเดี๋ยวแม่งเท่อีหลีปะ
แสดงว่าอ้ายลงกับลง YouTube
แม่นครับ
ไปรักก่อน อันซุ่มดูดๆนี่ก็ดูดมาจาก YouTube
อืม แต่ว่าลายแห้งในเพจเรานะ นายอันแบบประมาณร้อยนี่แหละมั้ง
ก็ซ่องซ่องอ้ายเปิดร้านได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้ครับ
อืม
เดือนหนึงก็ประมาณ
เดือนนึงนี่หมื่นเหรียญไปแล้วนี่
บ่ครับ
อะไรครับสี่ห้าพัน
ประมาณหลักสองสามร้อยครับสามร้อย
สามร้อยเหรียญป่ะครับ
โอ้ สามร้อยบาท
อืมมันก็หมื่นต้นแล้วเนาะ
พี่อัน
ครับ
ขอชาร์จแบต
อ๋อได้ได้ครับอันปักปักไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ
อืม
อืม
เป็นไง คนลุกปะล่ะเพื่อนคนลุกปะ
คนลูกครับอีปูเอ้ย
สุ ดๆอืม
ทีนี้
เป็นไงล่ะ มามาโบยโบย
พามามือนี้
อืม
ชาร์จแบตเมื่อกี้คิดค่าไฟคนบ่
อย่าว่าเถอะเว้ย
บ่กินเนาะโอเคชาร์จฟรีอยู่
มาทำด้วยกันวะ มาทำด้วยกัน
มาส่องกันอยู่บ่ครับ
บ่ไอ้น้องมันแยกเลยเนาะ
อืม เบิ้งงัดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนี้แหละแล้ว แล้วคนนั้น
ตะกี้อ้ายเฮ็ดอาชีพหยังไง
ผมเฮ็ดงานตัวแปรเฮ็ดงาน
ไม่ต้องงานมัน
ร้านอาหาร
ตั้งบุญมันตั้งนี่
ตำแหน่ง
ตั้งเรื่องทางน้ำแข็ง
แต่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 ตั้ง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 ดูตั้งดู
ครับ
เป็นคนเสิร์ฟ
เฮ็ดอาหารก็เฮ็ดซอยให้ดอกนี่ของครัว
โอ้ยงานเองเป็นบ่
แล้วมันหายโยนให้ ฮะพี่มันหายโยนให้เจ้าเจ้าเป็นผู้เสิร์ฟ
คนร้านครับ
อืม
ของร้านมันก็โยนให้
หลังเท้ารีแปร
หลังห้าวที่ทีมชาติได้เลยนี่
บันหนึ่ง
มาเด้อ
โอ้ อืมเล็กหน่อยส้มตำนี่แหละมันขี่รถไปบางทีมันด่าผม
ด่าไปยังพี่
บ่จักผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
แม่นครับ ว่าจะขวมตัวนี้
ครับว่าผมอายุสามสิบแปดแล้วมันแบบ <laughs> ก็ต้องซ้ำรุ่นลูกผม
อืม
แม่
มาด่าว่าอันค่อยเสียไป
โอ้
จะว่าจะได้ปะเนี่ย
ใช่แล้วผม
อันค่อยเสียกเลย
เจ้าบอกบอกว่าเสียอีหลี
จะหูวะสิ
แล้วก็ผมแบบ ปล่อยไปเลยผม
อ๋อ
ตามมาได้
เขาเขาตีวัตถุมันดอกเนาะ
มันขี่รถเร็วได้มันด่ามันก็ขี่รถหนีเลย
อืม อ๋อ
อ่า
น้ำบ่ทัน
น้ำบ่ทัน
เจ้าเป็นข่อยสำไรทำนึงขอไล่ตีเอาเลยได้ทำนี้นะเขาว่าข่อยๆนะ
อ๋อแมน แมนจะบอก
แม่นครับพอแล่ไล่ตีมอเตอร์ไซค์
อืม
สู้สู้ได้บ่ล่ะขั้นตีกัน
ว่าไป
อือครับ
เขาเขาอยากบอกว่า
โอ้ยอย่าไปตีกันทอด
อืมมันเจ็บมันเจ็บ
มันมาตีลูกเขาเจ้าแล้ว
เอาผมต่อเจ้าสามสองเจ้ากล้าร้องบ่
นี่ ไปตีลูกเขาเจ้า
เออได้ตีผมเหรอ
ตีเจ้าก่อน อืม เนี่ยเด็กน้อยมันอยากหยอก
อืม
มันหยอกบ่เป็นเหรอ
มันเลิกเรียนมา
แล้วมันก็หัวเขาคุยเสือก
เสือก
เคยเสีย
ผมว่าก็บอกไปอย่างสั่นนะแต่มันบอกออกมาจากแบบเด
อืม
มันก็
อืม
อืม
บอกใส่ผมหล่นไหม
ต้องเอามาแบบไหนเนาะโอ้บ่ขึ้นเลย
ปลาตาเห็นเนาะดิ
เออ
แบบ
เอาไหม
บางเที่ยก็ด่าบักคุ้ยไปนั่นนะ
อืมอ่า
อืม อืม
เอาเบาเบาเบาให้มันหรือว่า
บักคุ้ยอย่างเดียวอ่ะ
หรือว่าให้พวกผมดิ
ว่ามันเล็กบอกเล็กหน่อยตุ้มหน่อยเล็กหน่อยเป็นบางคนนะครับซึ่ง
อ๋อ
เอฟซี
ดาวดาววางไหนนะ
บักหมาแบบนี้มีดาบ่ครับบักบักบัก
เอฟซีเล็กหน่อย
อืม
คุ้ยบักหมาแบบนี้มีดาบ่ครับ
เอฟซี
บักซัดแบบนี้มีบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับมีครับ
โอ้มันเขาขับรถมาเขา
อ๋อ
ซ้ำ
กระดาด้วยป่ะครับ
ซ้ำนี่นั่นจำได้รุ่นซ้ำนี่ก็มีครับด่าผม
มาห
มัน
อืม
อดคุ้ยเลยแม่นบ่ครับ
มันมันมามันกับวัดดีผมตอนแรกแต่ว่าช่วงขากลับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหักลำนี่หว่า
ช่วงขากลับ
เศร้าเลย
ช่วงขากลับ
สวัสดีก่อน
ตีด้วย
ขี่รถไปด่าผมแล้ว
อืม
แต่ก็ขี่รถเพ่นหนีเลย
อืม โอ้ใครได้หนียังมีมารยาทนะครับยังยังหูจักวัดดีซะก่อน
ที่ตัดจอดนี่แหละลง
สวัสดีครับไอสัตว์
สวัสดีครับอันค่อยเสียกสิบอสวัสดีครับไอ้อันค่อยเสียกเลยเหรอ
อืม
แม่น
อืม
ดีกัน
คนแถวนี้ดีไปมาล่าไหว
หน่อยเขาไปอยากความเนาะคือว่า
ครับ
เขาบอกมีสมาอากรน้อยเม
มา
อืม แต่ว่าอันเด็กน้อยหูจักความกับหลายแม่นบ่ครับมาเล่นน้ำ หรือมาเล่นน้ำกับบ่ค่อยจักความกันไปเลยเบิด
เล็กหน่อยบางคนก็ดีบางคนก็บ่ดีเนี่ย
อ
มาเล่นืน้ำผม
ม
เล็กหน่อยทางจิ้งยื่นก็มีทาง แถวสารคามเนี่ยนักกสินผมเนี่ย
อืม
อืม
มาทั่วสารทิศ
อืม
ช่วงแรกมันกับ หวัดดีผมอยู่ว่าหวัดดีอ้ายครับขอถ่ายรูปยังที่แต่ว่าช่วงขากลับเดี๋ยวปึ๊บให้บางคน
อืม
อืม
ด่าผมบักคุ้ยเห็นกัน
อ่า
อ้าว
พูดแล้วขี่รถออกไปทางผุนยังด่าผม
โอ้โอ้โอ้
ผมได้ยินนะ
อืม
ยืนมันยืนในกลางถนนมันย่านมันขี่รถหนี
อืม
อืม
ขี่รถ
บ่กล้าบ่กล้าเข้ามาอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับมัน ผมก็จำมันบ่ได้มันหน้าตามันหลายคน
อืมคือกันเบิดเด็กน้อย
จะยืนกลางถนนเลยบ่พี่
อะไรครับ
พี่ยืนกลางถนนเลยเหรอ
ผมเหมือนว่ายืนที่พี่แล้วตอนแรกมันผมนอนอยู่มันด่าผมขี่รถไปมันมันขอถ่ายรูปแล้วแต่มันขี่รถหนีมันไปขี่รถไปหอดประมาณสร้างคนแล้วมันก็ด่าผมผมได้ยินผมนอนอยู่ผมเลยยืนมาย่างมาถนน
โอ้นักเลงอยู่
มันก็
อ่า
ตอนนี้ไหม
มันก็
อืม
นิดหน่อยมันก็ขี่รถบึ้นหนีแล้วเนี่ยมันก็ย่าน
อืม โอ้ไอ้สามแปดเลยเนาะ
ครับสามแปดครับ
อืม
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 ปีหน้านี่คอยว่าคาดว่าเจ้าหน้าที่สามเก้า
เมือง
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
อืม
อืม
ปีต่อไปสี่สิบแน่นอน
ปีที่แล้วสามเจ็ดบ่
แม่นครับสามเจ็ดปีครับ
เออ
อืม
คือเว้ย
ปีที่แล้วสามเจ็ด
เออเนาะ
แล้วเจ้าน่าจะสามแปดเทื่อเดียวนี่แม่นบ่
ครับผมครับ สามแปดปีนี้ครับ
อ่าแล้วก็เทื่อเดียวพร้อมเนาะ
อืม
ครับ
ปีเดียวนี้เนาะ
ครับผม
อืม
ครับ
สามแปด
แม่นว่าปีหน้าก็เป็นสามเก้าแล้วไง
ฮอดบ่ละปีหน้า
เอา
โอ้ยเนี่ยเอาเป็นพระเอกภาคสองอยู่แม่น
ปกติอ้ายมักเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่บ้าน
ผมมัน ก็เฮ็ดก็มาผมก็บ่อยากผมบ่ค่อยนั่นหลายเลยครับนี่
เวียกคนบ่เฮ็ด
ไปกับนี่แต่เฮ็ดอัน นี่แหละครับแบบ
ว่าจะบ่เคยเฮ็ดเวียกสรุป
โอ้ยแมวเวียกเราหลายแต่เราบ่เฮ็ดเรา
ครับ
อืม
ว่าน่ะเวียกหลายขนาดเลยแต่ข่อยบ่เฮ็ดได้ซื่อ
ปัดกวาดเฮียนแน่แหละครับจังซี่แหละ
ไป
อ๋อปัดกวาดเมือง
ขับรถ
โอ้ยโอ้ขี้ดินเต็มอยู่
ขับรถรับจ้างขับรถส่งคนแน่ครับ
อืม
เป็นตะเมืองก็ความเงินนี่เนาะไปเดียว
ขับรถยนต์เป็นบ่
ก็ขับบ่เป็นครับ
โอ้
คัน
ครับมัน
คันผมให้ออกไปส่งปั๊มนี่คือจักบาทครับ ให้ออกไปส่งปั๊มใกล้ๆนี่
นะครับ
ก็ไม่ใช่วิน
บ่เกินแล้วครับประมาณแค่ สิบบาทยี่สิบบาทนั่นละ
อื
อ่า
ม
ยังราคากันเองอยู่
อืม
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่า
นึกว่าราคามิตรเหรอ
ไปส่งอุดรได้บ่ล่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอุดรเนี่ย
ได้ครับ
จักบาท
เอาเฮียเอาเลยจัดจัดจัด
แม่นอยู่บ่ครับ
คิดจักบาทไหม
คิดได้อยู่ครับ
จักบาทไหม
ไปส่งได้อีหลีนะครับ
เออจักร้อยห้าร้อยหกสิบโลเหมือนเดิมนี่
อืม
อ่า
จักบาทเอาแค่แค่คิดคิดคิดจักบาท
ครับ ผมคิดนั่งสักอ๋อ คิดนั่งสักอืมจัก สักสองพันครับ
อืม
อื มดีก็บ่แพง
บอกแล้วเติมเขาเติมน้ำมันมาแปดร้อยหนึ่ง
เงินวะ
อืม
อืม
ครับผม
ไป เพราะแกต้องไปกลับไง
อืม
อืม
ไปไปฮอดส่งฮอดอุดรแล้วต้องผมต้องว่าส่งกลับคืนปะ
บ่ครับบ่
บ่จำเป็นเนาะ
มาเอง
อ๋อมาเอง
มาเองได้เล่นปะเออนึกว่า
สุด สุดสุดสุด
ผมขี่รถมอไซค์มาเอง
คิดเท่าไหร่แล้ววะพี่
อ๋อมักขี่มอไซค์บ่
แม่นครับ
มักโอ้ขับแก๊ปบ่ล่ะ
อืม
อืม ขับ Grab มันก็ขับได้อยู่ครับแต่ว่าผมมันก็บ่มักปานใดแต่ผมมักแบบอิสระแบบว่าว่าอั่น
อืม
อยากส่งก็ส่ง
ขับรถส่งคนนี่แหละครับ
อืม
มันได้เปิดหูเปิดตาอิสระดีนะ
อืม
อืม
ถ้ามีคนไปจ้างผมไปผมก็ไปอยู่ดี
เอาแต่ว่าผมผมอยากจ้างอยู่ผมอยากให้ให้เจ้ามีรายได้แต่ผมบ่นั่งน้ำเจ้าได้บ่ ผมนั่งรถยนต์แล้วให้เจ้าขี่ไปอุดรแล้วกลับมาให้สองพันซื้อๆนี่ได้บ่
อ่า
เอาบ่
ได้แล้วครับ
ถ่ายทุกทางอ่ะ
พูดเลยนะพูดเลยนะ
วันว่างๆของนายอั๋นแบบนี้แหละเนาะ
เออที่ไปหาผมอยู่อุดรซื้อเลยผมให้สองพัน
ขี่รถเลาะ
อืม
เออ
ไปหอดจะไปหอด
ได้แล้วครับ
เออ
กับสวัสดีครับเฮีย
ได้ครับ
ได้เนาะโอเค
นี่
ได้ครับ
โอเค
เอาสัญญา
ครับได้ครับได้
บ่ได้หอดคนแก่นแล้ว
เอาแห่นี่นี่เอาแห่นี่นี่
เอาเอา
โง่กลับมา
เออเอาแห่นี่นี่
หอดคนแก่นแล้วโง่กลับมา
เอาหรือหรือไปส่งตากล้องก็ได้ผมขับรถยนต์กลับเองเอาไหมตากล้อง
เขาบอกอย่าว่าเถอะเว้ย
ไอ้ส่งพี่โจได้ส่งส่งสะกดเอาวะ
อืม เอา
อ่ะ
เดี๋ยวผมนั่งไล่แล้วเลย
เออ
ผมอยากซ่อนหดเราผม ไปแล้วยัง
อย่าพาโพนเลยวะนี่
ทีนี้
โอ้ยยาจังหวัดหนาปั๊มเลยโอ้ยคือมาแล้วเนาะ
เนี่ย ไม่ไม่คือแกไม่ใช่คนทั่วไปที่เราเคยเจอนะ
อ๋อ
โอ้ยจอดไฟแดงมึงไหนคนขอถ่ายรูปเบิดแล้วนี่
คืออะไรวะ
นะ
คืออะไรคนทั่วไปแต่เคยเจอ
เอาแกไม่เหมือนเลยจริงๆ
อ๋อ
เราเป็นคนพิเศษ
ปกติแล้วชื่อเสียงแกมาขนาดนี้เนี่ยมันต้อง
โอ้ยต้องปึ้มแล้วต้อง
เออแกโอ้ยไม่อยากคุยกับคนหรอกเนี่ยแกมานั่งทำแป๊ดให้ผมได้ดูอยู่เนี่ย
อืม
คือแกมีความธรรมชาติ
เออ ก็มา
แบบว่าเป็นอะไรกูเป็นอะไรกูเป็นนั่นนะแบบชิวๆบ่ได้ปลอมอ่ะ
เออเออ บ่ได้แสดงอาการ อืมบ่ปลอม
อ่าของแท้เขาเอื้อนนี่แหละ
นี่ของแท้
เออถ้าชอบอิสระก็อย่างนี้เลยก็ประกาศเลยรับส่งอะไรนะยางตลาดกรุงเทพ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกค้าอย่างนี้เลยเนาะเออที่เหมาห้าพันบาทเนาะจะติดป้ายมึงอย่างนี้เนาะใครจะไปกรุงเทพผมขี่ไปส่งให้
อืม
ฟังอยู่อ๋อขึ้นออกแล้ว
เอาความฝันเอาความฝัน
เอาเอา
อยากเปิดไอ้แค่ร้านขายกาแฟทั้งหนาข้างครับ
ขายกาแฟเลยบ่
น้ำเพชรตะลุกธรรมดาเป็นแต่น้อย
ขายกาแฟบัดเอาเข้าไป
ขายน้ำขายน้ำปาน
ครับแต่มีคนมาจ้างก็แต่มีนายจ้างแบบจ้างไหนเอาเงินไปแบ่งเพิ่นเพิ่นก็แบ่งให้ผมใช้แค่นั้นน่ะ
น
อืมี่
นี่นะอยู่นี่นี่เจ้า
เนี่ยนายทุนเนี่ยนายทุนเนี่ย
จะไปมองกลางไก่
ผมเห็นบางข้างหน้าเขาขายเขียงเนื้อขายเนื้อดีดีเขาขายเนื้อดีกว่า
ไม่เอาเข้าไปแล้ว
หูจักบอเราลงทุนหนังให้ผมอ่ะเบิร์ดเท่าไหร่ร้อยล้าน
เออ
ครับ
ลงทุนแค่เฮ็ดหนังอ่ะร้อยล้านเอาให้ผมอ่ะร้อยล้านนะผม
ครับ ครับผม
ไม่ได้หน่อยนะจ๊ะ
อืม บ่เงินบาทเด้
เออ มันบาทสองบาทเนี่ยนะ
ร้อยล้านกีบ เนี่ยนายทุนเลยเจ้าอยากเปิดแบบใดเอาเอาเมเอาเมซอนบอ เอาแบบอเมซอนมาตั้งเลยบอ
ซื้อแฟรนไชส์ครับ
หรือมันใหญ่โพดเนาะ ไอ้มันใหญ่โพดเนาะ
ใหญ่ครับ
เอาแบบใดเอาแบบว่าอัน มีหน้าร้านเป็นซุ่มเนาะ เป็นซุ่มมันไผปั้นนำบัดนี้มันไผขายปั้นเองบ่ครับ
แบบนี้ละ
ผมก็สิเฮ็ดเองดอกครับ
ซื้อหรือจ้างลูกน้อง
บ่ต้องจ้างก็ได้ครับผมเฮ็ดเอง
บ่มีหมองมองนั่งให้เขาเด้
มีแต่ แค่น้อยๆแค่น้อยถึงหน้าน้อยๆครับเฮ็ด
ขายให้ซุ้มอันมาห้องดานะแม่นบ่ครับ
ไอโอพี่ขั้นห้องดาน
อ่าซุมเอฟซีได้มาก็ขายเขาว่า เอฟ ซี มาดูครับมาเล่น
อืมคือล่ะ
อืม อุ้ยน่าลงทุนนะเฮีย น่าไปเสนอ Shark Tank นะเนี่ยธุรกิจเนี่ย เขาจะเอากี่เปอร์เซ็นต์กำไรเท่าไหร่เจ้าสิแบ่งให้นายทุนจากเปอร์เซ็นต์จะมันลงทุนให้
ก็แล้วแต่นายทุนสิให้ครับให้มื้อละมื้อละ ไป สี่ร้อยผมก็เอามื้อละ
ยกถังมาตั้งไหม
ผมก็เอา
มือหนึ่งขายได้ฮอตสี่ร้อย
ขายได้สอง